สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีวันที่ 30 นะครับ วันอังคารนะครับที่ 30 เดือนมกราคมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หัวหินครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟหัวหินครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับสถานีรถไฟหัวหินครับซึ่ง มีทั้งสถานีอันเดิมนะครับซึ่งอยู่ซ้ายมือครับซึ่งก็สวยงามคลาสสิกมากแล้วก็ฝั่งขวามือนี่ครับเป็นสถานีแห่งใหม่ครับเพิ่งเปิดให้บริการนี่ครับสวยงามมากครับเอกลักษณ์แล้วก็ รูปแบบนะครับการทาสีการตกแต่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันครับเราไปดูครับว่าสถานีรถไฟหัวหินนี่ครับมีอะไรที่แปลกใหม่และก็น่าสนใจบ้างครับ หนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของสถานีรถไฟหัวหินก็คือนี่ครับเป็นพระพาพระมงกุฎเกล้านี่ครับซึ่งก็สร้างในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับในสมัยรัชกาลที่4ครับนี่ครับสวยงามมากเลย พระพลาพระมงกุฎเกล้านี่ครับก็สร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่4นะครับซึ่ง ดั้งเดิมก็คือ อยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์นะครับแล้วก็นี่ครับพระราชวังนี้ก็คือเมื่อก่อนนี้รัชกาลที่4เอาไว้ประทับทอดพระเนตรนะครับเวลาที่มีการฝึกซ้อมลูกเสือแล้วก็กองเสือป่าครับแล้วก็พอท่านเสด็จสวรรคตนะครับการรถไฟก็ได้การทานรื้อแล้วก็ได้มาทำการ ก่อสร้างขึ้นมาใหม่ที่สถานีรถไฟหัวหินตรงนี้ครับ สวยงามมากครับทุกคนเห็นไหมครับ เป็นการก่อสร้างแบบจตุรมุขนะครับก็คือมีทิศทั้งหมดด้วยกัน4ทิศครับสวยงามจริงๆเลย เป็น เอกลักษณ์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของสถานีรถไฟหัวหินเลยนะครับนี่ฮะ คือสถานีรถไฟหัวหินดั้งเดิมนะครับซึ่งก่อสร้างในปีพ.ศ. พุทธศักราช 2469 ครับเป็นการทาสีครีมตัดแดงนะครับเป็นสไตล์ของวิกตอเรียครับนี่ฮะซึ่งตอนนี้นะครับสถานีดั้งเดิมของตรงนี้ก็ได้ปิดให้บริการลงแล้วนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับเรามีสถานีรถไฟแห่งใหม่นี่ครับอยู่ทางขวามือนะครับเดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับว่าสถานีแห่งใหม่นะครับมีความสวยงามแล้วก็มีอะไรโดดเด่นน่าสนใจบ้างครับ ตอนเย็นอย่างนี้นะครับก็ยังมีนะครับกลุ่มนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็นี่ครับต่างชาติครับมาถ่ายรูปนี่ครับเก็บบรรยากาศครับนี่ฮะ ผมคิดว่าสถานีอันแรกดั้งเดิมนะครับที่ก่อสร้างมาเกือบ100 ปีนะครับก็คงจะเก็บไว้ตรงนี้อนุรักษ์แล้วก็ให้กับคนทั่วไปได้มาถ่ายรูปครับนี่ฮะ ตัวสถานีครับยังคงความสวยงามถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานมากเห็นไหมครับ โอ้โหเป็น ผมไม่แปลกใจว่าทำไมสถานีรถไฟหัวหินได้ชื่อว่าเป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับเพราะว่านี่ครับรูปแบบนะครับจะเป็นแนวของทางยุโรปกับสไตล์วิกตอเรียครับแล้วก็จะมีการนำนะครับหมอนรางรถไฟอันเก่ามาประยุกต์ใช้เป็นที่นั่งสำหรับผู้โดยสารหรือคนที่มาเดินเที่ยวนี่ครับ นี่ครับ แอดมินจำได้ว่าเคยมาที่นี่เมื่อปีที่แล้วประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาครับการก่อสร้างตัวสถานีแห่งใหม่ยังไม่แล้วเสร็จครับแต่ตอนนี้เขาเปิดให้บริการแล้วครับทุกคนนี่ครับก็ยังไม่ถึงปีดีครับน่าจะเปิดให้บริการในช่วงแค่ ประมาณ ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยครับไปดูครับว่า สถานีแห่งใหม่นี้ครับจะมีความสวยงามแค่ไหนและตอนนี้นะครับ ทางรถไฟตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟยกระดับนะครับเป็นสถานีคล้ายๆทาง จังหวัดขอนแก่นนะครับสถานีแห่งใหม่แบบนี้ครับเป็นทางรถไฟยกระดับนี่ครับขึ้นบนข้างบนแบบนี้ครับแต่ความสวยงามมีความแตกต่างแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ เป็นสถานีที่จะล่องลงไปทางภาคใต้ของบ้านเรานะฮะนี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นวันนี้ อากาศดีมากครับทุกคนเห็นไหมฮะ ดีครับขนาดว่าร้านกาแฟตรงนี้นะครับนี่ครับ Number One Coffee หัวหินผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังเปิดให้บริการไหมครับแต่ว่ามันดูสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากเลยนี่ฮะ วันนี้เป็นวันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ไม่ใช่ช่วงฤดูท่องเที่ยวเท่าไหร่ก็เลยทำให้ที่นี่ครับไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากมายครับถ้าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่นี่น่าจะเยอะนะครับน่าจะแน่นแล้วก็พลุกพล่านเพราะว่าที่นี่ก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นจุดที่ ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ที่แบบใครมาหัวหินก็ต้องมาถ่ายรูปต้องมาเที่ยวชมครับเพราะว่า สถานีรถไฟที่นี่สวยงามมากจริงเลยนี่ครับอันนี้คือสถานีรถไฟแห่งใหม่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับแล้วก็เปิดให้บริการแล้วด้วยครับไปดูข้างบนครับทุกคนว่ามีอะไรที่แปลกใหม่บ้าง ว้าวทุกคนมันสวยงามมากจริงเลยครับนี่ครับ คือการเล่นสีครีมตัดกับสีแดงแบบนี้ครับทุกคนนี่มันดูสวยนะครับยิ่งช่วงเย็นนะครับมันสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ยามเย็นนี่ครับมันสวยงามมากจริงเลย โอ้โหผมคิดว่านะครับ สถานีรถไฟแห่งนี้น่าจะใช้งบประมาณในการก่อสร้างค่อนข้างจะสูงพอสมควรครับเพราะว่าการดีไซน์การออกแบบทุกอย่างตรงนี้ฮะมันค่อนข้างจะพิเศษกว่าสถานีอื่นๆเลยครับ ก็ ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าสถานีแห่งนี้ก็คือเป็นสถานีที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์นะครับในหลวงของเรานะครับก็เคยเสด็จประพาสหัวหินนะครับโดยการนั่งรถไฟมาที่นี่ครับนี่ฮะ ครับในสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะคือการก่อสร้างแล้วก็การตกแต่งพื้นที่รอบๆบริเวณตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือทางข้ามแล้วระหว่างตัวชานชาลาสถานีแห่งใหม่แล้วก็นี่ครับ ชานชาลาเดิมนี่ครับก็จะเป็นทางปูนนี่ครับเห็นไหมฮะแต่เวลาข้ามก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันไม่มีที่กั้นครับเราไม่แน่ใจว่ารถไฟข้างล่างก็จะวิ่งอยู่ไหมนี่ครับก็ค่อนข้างจะอันตรายนี่ฮะ ห้องน้ำตรงนี้ก็ ยังไม่เปิดให้บริการครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับผมได้ข่าวว่าที่นี่ก็จะมีทางอุโมงค์นะครับอุโมงค์ที่แบบลอดข้ามทางสถานีรถไฟตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าจะแล้วเสร็จหรือยังไปดูด้วยกันครับ ท่านผู้ชมจะให้ดูครับตอนนี้นะครับมีขบวนรถไฟเข้ามาเทียบท่าที่ชานชาลานะครับนี่ฮะก็สถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ครับเปิดให้บริการเกือบๆจะได้จะ2เดือนแล้วครับนี่ครับแล้วก็ การเดินทางผู้โดยสารก็นี่ครับมีรถไฟขึ้นล่องขาขึ้นขาล่องตลอด 24 ชั่วโมงครับทำให้สถานีรถไฟแห่งนี้ครับเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับแล้วก็นี่ครับเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็บอกว่าปัญหานะครับเรื่องคนไร้บ้านคนจรนะครับเข้าไปอาศัยหลับนอนก็ยังเป็นปัญหาอยู่ครับต้องคอยขับไล่ตลอดครับเพราะว่าบางสถานที่บางสถานีรถไฟนะครับอย่างที่จังหวัดขอนแก่นที่ผมเคยไปรีวิวครับหลังจากที่หมด ประมาณหมดรอบรถไฟนะครับหมดเที่ยวรถไฟเขาจะปิดนะครับมีที่กั้นก็ไม่สามารถจะให้คนจรหรือว่าคนนอกเข้าไปหลับนอนได้แต่ที่นี่ครับระบบมันยังไม่เรียบร้อยดีครับทุกคนต้องเข้าใจนะครับผมคิดว่าในอนาคตนะครับเขาน่าจะมีมาตรการป้องกันที่มันเข้มงวดกว่านี้ครับนี่ครับไม่ให้คนข้างนอกครับเข้ามาอาศัยหลับนอนหรือว่าก่อสร้างความ ลำบากหรือว่าสร้างความรำคาญใจให้กับผู้โดยสารที่จะเดินทางจริงๆครับ นี่ครับเห็นไหมครับอาคารสีครีมนะครับตรงหน้าตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหมอันนั้นคือสถานีที่จะ เป็นอุโมงค์นะครับเชื่อมนะครับระหว่างตัวสถานีแล้วก็ออกไปยังถนนใหญ่ครับแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จครับ ว้าวทุกคนสวยงามจริงๆเลยครับเห็นไหมฮะ ให้ดูครับความยาวของตัวสถานีรถไฟหัวหินครับทุกคนนี่ฮะ ยาวมากครับนี่ครับ เกือบๆ500 เมตรได้ทุกคนนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมครับเยอะแล้วก็ใหญ่แล้วก็ยาวมากจริงเลยฮะนี่ครับนี่ฮะทางเข้าหลักนะครับนี่ฮะ ทางเข้าหลักก็จะมีตารางเทียบบอกเดี๋ยวสักพักแอดมินจะพาทุกคนไปดูข้างในครับให้ดูบรรยากาศภายนอกก่อนนะครับนี่ฮะ นี่ครับก็ยังมี นักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปกับป้ายนะครับ ป้ายแบบนี้เป็นป้ายแบบดั้งเดิมนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ครับแล้วก็จะมีป้ายหลักๆอยู่ตรงหน้าตรงนี้ครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมทางเข้าครับนี่ฮะ นะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าการก่อสร้างนี่ครับเป็นทางเชื่อมระหว่างนี่ครับตัวสถานีกับถนนหลักนี่ครับเป็นอุโมงค์นี่ครับน่าจะ ได้รับความปลอดภัยและก็สะดวกสบายมากขึ้นครับนี่ฮะแต่ตอนนี้นะครับยังไม่แล้วเสร็จครับนี่ฮะ เพราะผมคิดว่านะครับตัวสถานีข้างล่างรางข้างล่างตรงนี้ครับก็ยังจะมีรถไฟให้วิ่งให้บริการอยู่นะครับ ทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ ฝั่งนี้ยังไม่แล้วเสร็จครับการทาสีการตกแต่งนะครับยังไม่แล้วเลยเห็นไหมทุกคนนี่ฮะ เพราะว่าอย่างที่เข้าใจนะครับเพราะว่าสถานีเพิ่งเปิดให้บริการได้ยังไม่ถึง2 เดือนเลยครับแล้วก็การก่อสร้างบางส่วนอย่างส่วนนี้ครับก็ยังไม่แล้วเสร็จครับนี่ฮะ แต่คาดว่านะครับประมาณ ช่วงกลางๆปีนี้ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ลงครับ ผู้ชมจะให้ดูบรรยากาศภายในนะครับนี่ฮะ โอ้โหดูสะอาดแล้วก็ดูโปร่งครับดูโล่งสบายฮะนี่เห็นไหมครับแล้วก็ง่ายครับง่ายนี่ฮะมันจะมีช่องจำหน่ายตั๋วอยู่ประมาณ1 2 3 4นี่ครับ3ช่องจำหน่ายตั๋วตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยวไปดูครับว่ามีตารางรถไฟแบบไหนบ้างแล้วก็นี่ครับมันจะมีพื้นที่พักคอยเห็นไหมฮะนี่ครับตรงนี้ ถ้าเข้ามาข้างในครับอยู่ซ้ายมือแต่ว่าเห็นไหมครับการก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จดี 100% เลยครับ ว้าว ทุกคนจะให้ดูอันนี้คือตารางนะครับ กำหนดเวลาเดินรถสถานีรถไฟหัวหินนะครับเที่ยวไปฮะเที่ยวไปหมายถึงว่า จากกรุงเทพมหานครนะครับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นี่ครับ สามารถเลือกได้จากสถานีกรุงธนบุรีครับหรือว่าหัวลำโพงครับแล้วก็ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับนี่ครับเห็นไหมครับมีด้วยกันนะครับประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ประมาณ14ขบวนนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับมีทั้งขบวนรถเร็วด่วนพิเศษนี่ครับขบวนนำเที่ยวขบวนธรรมดาเห็นไหมครับ นี่ครับสถานีรถไฟหัวหินนี่ครับก็เปิดนะครับเปิดให้กับคนที่จะมาเดินทางครับก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยครับแล้วก็นี่ครับ เป็นเที่ยวกลับนะครับหมายถึงว่าขา เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครนะครับเห็นไหมครับก็มีขบวนด้วยกันพอๆกันเลยครับทุกคนเนี่ย โอ้ทุกคนนี่ครับมีจากบาดังเบซาครับมากรุงเทพอภิวัฒน์ด้วยครับเห็นไหมฮะ นี่ครับที่เป็นรถไฟนี่ครับกับบาดังเบซานี่ที่จะเชื่อมต่อไปยังประเทศมาเลเซียได้ครับเห็นไหมครับออกเวลา 4:40 ครับนี่เห็นไหมครับคน14 16:40 แล้วก็ถึงกรุงเทพอีกวันหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นเวลา 8:30 โอ้โห เป็นการเดินทางที่ยาวไกลมากครับทุกคนเห็นไหมฮะ นี่ครับเริ่มใช้วันที่15ธันวาครับปีที่แล้วครับนี่ครับเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าแสดงว่าที่นี่ครับเปิดให้บริการได้ก็ช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาครับก็ถือว่ายังไม่นานนะครับทุกคนถือว่าแบบยังใหม่มากๆเลยเนี่ย ทุกคนอันนี้คือภาพนะครับเป็นการแจ้งเตือนนะครับสมัยโบราณสมัยเก่าแก่นะครับเวลานั่งรถไฟครับนี่ครับอย่ายืนที่ราวบันไดรถนี่ครับที่บันไดรถแล้วก็อย่ายืนชิดขอบชานชาลาครับอย่านั่ง รถอย่าชะโงกหน้าต่างเห็นไหมครับก็จะมีการบอกทุกอย่างเลยว้าว นี่ครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับการนำนี่ครับที่นั่งแบบคลาสสิกแบบนี้ครับเราเห็นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับมาใช้ที่นี่ด้วยครับทุกคนเห็นไหมฮะ ไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะครับที่สถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ก็มีแบบนี้นะครับนี่ครับ มันดูสวยงามแล้วก็คลาสสิกผมว่านะครับการนำเก้าอี้แบบนี้มาใช้ที่สถานีรถไฟหัวหินนะครับเหมาะสมกว่าที่สถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเพราะว่า โดยรูปแบบตัวสถาปัตยกรรมนะครับของตัวตึกแบบนี้ครับมันรองรับแล้วมันก็เข้ากับนี่ครับเก้าอี้คลาสสิกแบบนี้ฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับ มันดูไม่ค่อยแตกต่างครับมันดูกลมกลืนกับไปกับในส่วนของสิ่งก่อสร้างที่นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมทั่วไปของตัวสถานีวันนี้นะครับทุกคนนี่ครับ อันนี้คือห้องรับส่งพัสดุฝากของครับทุกคนนี่ครับ ในกรณีที่ รอรถไฟเที่ยวดึกหรือว่าเที่ยวเย็นนะครับแล้วมีเวลาก็อยากเที่ยวหัวหินก็สามารถที่จะมาฝากกระเป๋าตรงนี้ได้ครับนี่ฮะเห็นไหมครับก็ถือว่าเป็นการบริการที่ดีมากเลยครับทุกคน แล้วก็มีห้องรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่งด้วยครับนี่ครับแต่ว่าคิดว่ายังไม่เปิดให้บริการนะฮะ อันนี้คือห้องรับรองนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ first class นี่ครับเห็นไหมฮะ passenger room เดี๋ยวครับไปดูว่ามีอะไรไหมตรงนี้ อ๋อเป็นห้องแอร์เห็นไหมครับทุกคนครับจะมีโซฟา มีที่นั่งครับ จะมีบอร์ดของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมีข้อมูลนะครับที่เราควรจะรู้นะครับนี่ครับเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ครับจากช่วงนครปฐมนะครับไปยังจังหวัดชุมพรครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับระยะทางก็ประมาณ421กิโลเมตรครับนี่ฮะ โอ้โหนี่ครับการก่อสร้างนะครับมีมูลค่าเยอะมากท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ฮะ เป็นหลัก10ล้านเลยครับทุกคนนี่ครับ หลักไม่ใช่หลัก10หลักร้อยล้านพันล้านเลยครับ โอ้ คนนี้ครับ ถ้าสมมติว่าโครงการนี้แล้วเสร็จนะครับไปจนถึงชุมพรเลยครับผมคิดว่านะครับ การเดินทางลงทางใต้บ้านเราก็น่าจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นเลยครับ ผมจะพาทุกคนไปรีวิวห้องน้ำนะครับในส่วนของตัวสถานีรถไฟหัวหินครับนี่ฮะว่ามีความสะอาดมากน้อยแค่ไหนครับ อย่าเพิ่งดราม่านะครับอาจจะยังไม่เรียบร้อยดีครับก็นี่ครับแต่ว่าโดยรวมให้ดูครับอันนี้คือห้องน้ำคนพิการครับทุกคนก็ดูสะอาดนะครับทุกคนแล้วก็เป็นสัดส่วนดีด้วยเห็นไหมฮะนี่ครับแล้วก็อันนี้คือห้องน้ำชายครับนี่ฮะ ให้ดูครับ นี่ครับ ดูสะอาดครับทุกคนดูสะอาดมากเลยครับนี่ฮะ ผู้ชมครับผมประทับใจสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่มากๆเพราะว่าเขาใส่ใจแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับเช่นนี้ครับมันจะมีเป็นที่กั้นบังแสงครับทุกฝั่งเลยครับทั้งว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเนี่ยเป็นช่องเล็กๆนี่ครับเป็นม่านคล้ายๆม่านนี่บังแสงแล้วก็บังฝนบังลมเวลาที่เกิดพายุฝนตกนะครับนี่เห็นไหมฮะแล้วมันสวยงามมากครับเป็นลายฉลุนี่ฮะ ฝั่งนี้ก็มีนะทุกคนฝั่งนู้นก็มีเช่นกันนะเห็นไหมฮะเนี่ย ก็ทำให้นี่ครับเวลาแดดส่องมันจะไม่ได้กระทบโดยตรงครับเนี่ย แล้วก็ตรงเห็นครับตรงพื้นเพดานก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่ครับ ให้มันดูมีความสวยงามมากเห็นไหมฮะนี่ครับมีการ ลงสีทาสีคลาสสิกนี่ครับเป็นกราฟิกสวยๆแบบนี้ฮะ ฝั่งนี้นะครับทุกคนนี่ก็ฝั่งนี้ยังไม่แล้วเสร็จครับยังไม่อนุญาตให้คนขึ้นไปนะฮะนี่ฮะ แต่จะให้ดูความสวยงามครับเห็นไหมครับนี่ครับเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินหรือว่าฝั่งที่มันโดนแสงแดดนี่ครับ ไอช่องที่เป็นลายฉลุแบบนี้ครับมันสามารถที่จะกรองแสงได้ครับทำให้ตัวอาคารภายในก็จะไม่ร้อนมากเกินไปครับ นี่คือตั๋วนะครับนี่ครับก็เป็นมาตรฐานทั่วไปของทุกที่นะครับอย่างที่ผมเคยขึ้นที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ก็จะเป็นแบบนี้ครับมีสแกน QR code ครับ นี่ครับวันนี้ทุกคนผมจะลองนั่งรถไฟนะครับจากสถานีรถไฟนี้ครับหัวหินครับไปลงที่ประจวบคีรีขันธ์ครับนี่ครับไปดูครับบรรยากาศบนชานชาลาครับจะมีความสวยงามแล้วก็มีอะไรโดดเด่นมั่งเพราะว่าคือจริงๆเขาไม่อนุญาตให้คนที่ไม่มีบัตรโดยสารขึ้นไปข้างบนได้ครับนี่ครับผมก็เลยต้องลงทุนนี่ครับซื้อตั๋วครับไปเที่ยวจังหวัดประจวบเลยครับวันนี้ครับนี่ฮะ ค่ำลงนะครับนี่ครับตัวสถานีก็เปิดไฟนะครับทุกคนนี่ก็สว่างไสวแล้วก็ดูโอโถงมากเลยครับเห็นไหม อันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับนี่ฮะ จากนี้นะครับไปประจวบคีรีขันธ์ก็ราคาตั๋วธรรมดานะครับก็49 บาทครับถือว่าถูกครับนี่ฮะ ผู้ชมเห็นไหมครับตรงนี้คือพื้นที่พักคอยนะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จครับส่วนนี้ครับยังปิดอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวอีกไม่เกิน15 นาทีครับก็จะได้ขึ้นข้างบนแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับว่าชานชาลาข้างบนนี้ครับ มีอะไรที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นบ้าง ทุกคนรู้สึกว่าข้างบนจะข้างในครับจะมีห้องละหมาดด้วยครับเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือจะให้ดูนะครับ อันนี้คือตั๋วครับ แต่นะครับ แต่ระบบที่นี่ยังไม่ได้โอเคนะครับ หมายถึงว่าเขาไม่มีเครื่องสแกนนะครับ คือเจ้าหน้าที่จะมาคอยตรวจตั๋วเฉยๆครับ ญาติพี่น้องก็ไม่สามารถที่จะมาขึ้นมาส่งได้นะครับ นี่ครับต้องรออยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไปดูข้างในครับทุกคน ไปดูข้างบนครับ โอ้อันนี้มีบันไดเลื่อนนะครับ นี่ครับสะดวกสบายครับทุกคน เพิ่งเปิดครับนี่ครับให้ดูบรรยากาศนี่ครับ ปกตินะครับที่ผมเคยไปเดินทางที่สถานีรถไฟ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสแกนนะครับบัตรโดยสารแต่ที่นี่นะครับ ผมคิดว่าระบบยังไม่เรียบร้อยดีครับก็เลยทำให้นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็จะเช็คดูเฉยๆครับไม่ได้มีการสแกนครับแล้วก็ญาติพี่น้องก็ไม่สามารถที่จะมาส่งขึ้นบนได้นะฮะ มาดูครับทุกคนมาดูข้างบนกันครับ เป็นยังไงบ้างสวยงามไหมครับ โอ้ ชานชาลาที่1น่าจะเป็นชานชาลาที่เป็นขาเดินทางลงใต้นะครับชานชาลาที่2คือฝั่งตรงข้ามตรงโน้นก็จะเป็นชานชาลาที่เข้าไปยังกรุงเทพมหานครครับ จะให้ดูนะครับทุกคนโอ้โฮทุกคนมันสวยงามมากเลยให้ดู ว้าว ให้ดูครับ มันสวยงามมากเลยครับทุกคน <chuckles> มันสวยจริงๆให้ดูบรรยากาศนะครับโอ้โฮ พระเจ้าให้ดูครับนี่ครับ นี่ครับรางก็อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับเห็นไหมครับเป็นระบบรางคู่นะครับเป็นการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะครับเริ่มจากนครปฐมนี่ครับ ลงไปสุดที่จังหวัดชุมพรครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นนะครับเป็นเวลาประมาณ 18:40 น.ให้ดูครับให้ดูบรรยากาศ โอ้โฮทุกคนให้ดูครับ ใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากเลยนี่ครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับทุกคนก็เลยนี่ครับทำให้การ จราจรหรือว่าบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างจะดูค่อนข้างจะไม่ค่อยดูพลุกพล่านมากครับนี่ครับสบายๆครับ ไม่แออัดครับ ครับอันนี้คือ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เขามีความรู้นะครับหมายถึงว่าเขาจำวันที่ได้ครับการให้บริการรถไฟสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่นะครับให้บริการวันที่11เดือนธันวาครับทุกคนนี่ครับ11ธันวาวันเดือนนี้เดือนมกราคม วันที่30ก็แค่เดือนกว่าๆครับยังไม่ถึง2เดือนดีเลยครับเนี่ยใหม่มากครับใหม่จริงๆเลย โอ้จะให้ดูบรรยากาศครับทุกคนนี่ครับ เท่าที่ผมสังเกตนะทุกคนมันจะมีชานชาลาแบบนี้ครับก็คือเป็นหลังเนี่ยเป็นหลังครับมีด้วยกันประมาณ3หลังด้วยกันครับหลังแรกก็คือตรงโน้นเลยครับแล้วก็อันนี้หลังตรงกลางเห็นไหมครับเนี่ย หลังคามันจะไม่เชื่อมหากันนะครับแล้วก็อีกหลังหนึ่งคือตรงโน้นนะครับนี่ครับมีด้วยกัน3หลังเนี่ยครับ ผมคิดว่าอนาคตเขาน่าจะ รองรับนะครับรถไฟความเร็วสูงนะครับสายใต้นะครับในอนาคตนะครับทำให้สถานที่ตรงนี้มันดูใหญ่โตแล้วก็ดูโอ่โถงมากนะครับ เนี่ยครับผมคิดว่าถ้าเกิดยิ่งช่วงเทศกาลนะครับตรงนี้ก็น่าจะไม่ค่อยแออัดเพราะว่ามันดูใหญ่โตมากแล้ว ให้ดูตัวเมืองหัวหินนะครับทุกคนนี่ครับ รถไฟที่ผมจะนั่งวันนี้จะเป็นรถไฟขบวนที่171นะครับเป็นรถเร็วครับ ผมจะไปลงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับแต่ใช่จะให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือทางลงตรงนี้นะครับทางลงตรงนี้ก็ยังปิดกั้นอยู่ครับยังไม่ให้บริการเห็นไหมครับ โอ้โฮทุกคนสวยงามมากจริงๆเลยครับ ผมชอบสีนะผมชอบดีไซน์ชอบการออกแบบที่นี่ครับดูดิครับทุกคนนี่ครับ ใครจะคิดว่าบ้านเรามันมีความสวยงามขนาดนี้เนี่ยอยากให้แบบสถานีรถไฟบ้านเราเป็นแบบนี้ทุกที่แล้วทุกคนเนี่ยครับมันคงจะสวยงามแล้วก็แบบโอ้โฮเป็นที่ ฮือฮาแล้วก็เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวมากเลยครับ ท่านผู้ชมผมได้ข้อมูลมาใหม่นะครับผมสอบถามพี่เจ้าหน้าที่ประจำสถานี การที่เขาทำตัวสถานีชานชาลาให้ห่างกันแล้วก็มีตัวหลังคาเปิดโล่งแบบนี้ครับท่านผู้ชมเห็นครับอันนี้ก็คือตรงนี้เห็นไหมข้างบนตรงนี้ก็จะมีหลังคาเปิดโล่งเห็นไหมเป็นช่องนะครับเป็นช่องสีดำๆครับอันนั้นคือเขาบอกว่าในกรณีที่รถไฟครับเข้ามาจอดเทียบท่ายังตัวสถานีครับพวก เขาเรียกว่าไอเครื่องยนต์ไอ น้ำหรือว่าเครื่องยนต์ที่หัวรถไฟนี่ครับมันจะทำให้นี่ครับเกิด ปัญหาเรื่องมลพิษครับเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่สามารถระบายไปสู่ข้างบนได้นะครับไอควันรถไฟหัวจักรมันก็จะนี่ครับมา กระจายมายังส่วนของผู้โดยสารที่นั่งรอกำลังจะขึ้นหรือว่ากำลังจะลงรถนะครับนี่ครับเป็นไอเดียที่ดีมากทุกคนนี่เห็นไหมครับนี่ครับผม เข้าใจแล้วครับทำไมเขาไม่สร้างตัวสถานีให้มันครอบคลุมทั้งหมดด้วยกันทั้ง3อาคาร3หลังครับแล้วก็มีตัวอาคารตรงกลางเปิดโล่งไว้นะครับเพื่อเป็นการระบายอากาศนะครับเป็นการระบายอากาศของเครื่องจักรนะครับหัวจักรรถยนต์รถไฟฟ้านี่ครับรถไฟนี่ครับ เนี่ยก็ โอ้โฮทุกคนเป็นความคิดที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับทุกคนนี่ครับ รถไฟมาแล้วครับทุกคนจะให้ดูนะครับเวลาเขาจอดเทียบชานชาลาตัวสถานีแห่งใหม่นี้ครับ ระหว่างตัวทางขึ้นลงกับตัวช่องจอดนี่ครับมันจะห่างกันไหมครับ อันนี้จะห่างกันใช่ไหมพี่น้องใช่ไหมมันห่างกันใช่ไหมต้องมีตัวอันนี้รอคอรอง
เตี้ยประกันครับ มันต่างระดับครับ
รถไฟต่ำกว่า
ใช่ครับที่
อืม
ยืนก้าวมันจะห่างครับเรือตรงแค่ตรงนี้ผ่าน
อ๋อโอเคต้องมีคอยตรงนี้นี่ครับทุกคนนี่ครับ คือไม่เหมือนรถไฟฟ้า BTS ที่กรุงเทพมหานครนะทุกคนที่ชานชาลากับตัวสถานีมันเชื่อมหากันมันเสมอกันแต่ที่นี่นะครับ คือตัวรถไฟนะครับมันจะต่ำกว่าตรงชานชาลาครับทำให้มีเจ้าหน้าที่ตรงนี้ครับนี่ครับคอยนี่ครับคอยนำรางมา ว้ามาแล้ว คนเยอะมากทุกคนสายใต้ ผมไม่น่าเชื่อว่าคนจะเยอะมากเลย
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
จะให้ดูครับ อันนี้น้องเขาจะเอาตัวที่นั่งตรงนี้ครับ มาเชื่อมครับให้กับนี่ครับ ผู้โดยสารขึ้นลง นี่ครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
อันนี้จะไม่เปิดนะครับ จะไม่เปิดเพราะว่ามันอันตราย Hi
การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Hua Hin Station.
Welcome to หัวหิน
Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
ทุกคนนี่ครับ ดู วุ่นวายมาก ดูเยอะครับ ดูจอแจ นี่ครับ
Thank you.
ขบวน 171 นะครับ ที่จะไปยังสุไหงโกลกนะครับ ผมไม่คิดว่าจะแน่นขนาดนี้นะครับเนี่ยเป็นสายลงใต้นะครับกำลังจะออกจากตัวสถานีรถไฟหัวหินแล้วครับนี่ฮะ เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน ไปแล้วขึ้นตัวไปแล้วครับทุกคนนี่ครับ ว้าว เดี๋ยวสักวันหนึ่งครับแอดมินโอกาสแอดมินอยากจะลองนั่งรถไฟนะครับ ไปลงที่ปาดังเบซาร์แล้วก็นั่งรถไฟเข้าไปเอาปีนังครับ อยากจะลองทดลองบรรยากาศรถไฟสายใต้ดูครับ อ๋อมีตู้นอนนะครับทุกคนนี้เป็นตู้นอน ว้าวชั้น2ชั้น1โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมสถานีรถไฟหัวหินนะครับ สถานีแห่งใหม่นะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดให้บริการเมื่อประมาณวันที่ 11 เดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะทุกคนนี่ครับก็สวยงามมากนะครับ บรรยากาศดูแบบ โอเค สวยงามอยากให้ทุกคนนะครับ ถ้าเกิดมาเที่ยวที่หัวหินนะครับ อย่าลืมนะครับมาเดินเที่ยวชมมาถ่ายรูปที่รถไฟสถานีหัวหินแห่งใหม่ได้ครับเพราะว่ามันสวยงามมากจริงๆเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากใครเดินโดยสารลงใต้นะครับนี่ครับก็นี่ครับสามารถซื้อตั๋วตัวที่สถานีแล้วก็ลงไปยังหาดใหญ่ปาดังเบซาร์เลยนะครับ ทุกคนเนี่ยฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ